สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ ในวันนี้เราก็มาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ จากคราวที่แล้วที่เราเรียนกันเรื่อง ปัจจัยการตั้งถิ่นฐาน ซึ่งมีอยู่สองปัจจัย นั่นก็คือปัจจัยแรก ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ที่เราได้เรียนกันไปแล้วนั้น ในวันนี้ยังเหลืออีกหนึ่งปัจจัยนะคะ นั่นก็คือปัจจัยทางสังคมค่ะ เมื่อมนุษย์ต้องอยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นมนุษย์จึงเลือกตั้งถิ่นฐานในที่ที่มีความใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านเชื้อชาติ ศาสนา ความปลอดภัย หรือแม้แต่ความเจริญค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ว่าปัจจัยทางสังคมที่มนุษย์จะเลือกตั้งถิ่นฐานนั้นมีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
ปัจจัยทางสังคมในการตั้งถิ่นฐานจะสามารถแบ่งออกได้เป็นสี่ด้านนะคะ หนึ่ง ปัจจัยทางสังคมด้านเชื้อชาติ สอง ปัจจัยทางสังคมด้านศาสนา สาม ปัจจัยทางสังคมด้านความปลอดภัยในการใช้ชีวิต และปัจจัยทางสังคมด้านความเจริญด้านต่างๆค่ะเรามาเรียนรู้ปัจจัยการตั้งถิ่นฐานทางสังคมด้านแรกกันนะคะ นั่นก็คือด้านเชื้อชาติ ซึ่งเชื้อชาติก็คือลักษณะทางชีวภาพของคนค่ะ ที่สามารถเห็นได้จากภายนอก เช่น สีผิว เส้นผม ดวงตา สิ่งเหล่านี้จะได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษนะคะผู้ที่มีเชื้อสายเดียวกัน ก็มักจะตั้งถิ่นฐานอยู่รวมกัน เพื่อความสะดวกในการดำเนินกิจกรรม หรือปฏิบัติประเพณีตามแนวคิดความเชื่อที่เหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ชาวจีนในอดีต อพยพมาจากประเทศจีนไปยังประเทศต่างๆก็จะตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณใกล้เคียงกัน จนเกิดเป็นชุมชนขึ้น ก็มีความเชื่อและวัฒนธรรมที่ปฏิบัติด้วยกัน จากการตั้งถิ่นฐานตามเชื้อชาติแบบนี้ ทำให้เกิดชุมชนที่หลากหลายมากขึ้น เช่น ชุมชนชาวมอญ ชุมชนชาวลาว ชุมชนชาวจีน และเกิดวัฒนธรรมเฉพาะของเชื้อชาติต่างๆขึ้นด้วยค่ะ เช่น ประเพณีตักบาตรน้ำผึ้ง ประเพณีสงกรานต์ของชาวมอญ ปัจจัยการตั้งถิ่นฐานทางสังคมด้านต่อไป นั่นก็คือ ด้านศาสนา ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเสรีภาพในการนับถือศาสนามาตั้งแต่อดีต ทำให้ประเทศไทยมีผู้นับถือศาสนาที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ การนับถือศาสนาต่างๆ ก็เป็นปัจจัยในการเลือกตั้งถิ่นฐาน โดยมักจะเลือกตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ที่ตรงกับความเชื่อของตน หรือใกล้กับสถานที่ที่สะดวกต่อการปฏิบัติศาสนกิจ หรือกิจกรรมทางศาสนาที่ตนนับถือค่ะ เช่น ชุมชนที่มีการนับถือศาสนาอิสลาม ก็จะมีการสร้างศาสนสถานที่ตนเองนับถืออยู่ในชุมชน และผู้ที่นับถือศาสนาเดียวกัน ก็จะเลือกตั้งถิ่นฐานบริเวณใกล้ศาสนสถานด้วยค่ะ ปัจจัยการตั้งถิ่นฐานทางสังคมด้านที่สาม นั่นก็คือ ด้านความปลอดภัยในการใช้ชีวิต ผู้คนจะเลือกตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ที่มีความปลอดภัยในการใช้ชีวิต เช่น ไม่เลือกที่จะอาศัยในพื้นที่ที่มีภัยธรรมชาติ อย่างเช่นเนินเขาที่มักเกิดดินโคลนถล่ม หรือเลี่ยงที่จะอาศัยบริเวณที่มีโจรผู้ร้ายชุกชุมค่ะ และปัจจัยการตั้งถิ่นฐานทางสังคมด้านสุดท้าย นั่นก็คือด้านความเจริญต่างๆค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า ผู้คนมักจะนิยมความเจริญด้านต่างๆ เช่น ถนนที่สะดวกต่อการเดินทาง การโดยสารรถประจำทาง รถไฟ รถไฟฟ้า เครื่องบิน ที่ง่ายต่อการเข้าถึง ไฟฟ้า น้ำประปา ที่มีใช้กันอย่างถ้วนหน้า เพราะเหตุนี้เองที่ทำให้ความเจริญด้านต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยี เป็นปัจจัยทางสังคม ที่ทำให้เลือกที่จะตั้งถิ่นฐานในที่นั้นๆค่ะ
เอาละค่ะนักเรียน เราก็ได้เรียนรู้ปัจจัยทางสังคมครบทั้งสี่ด้านกันแล้วนะคะ เรามาลองสรุปกันนะคะ ว่าทั้งสี่ด้านมีอะไรบ้าง ด้านที่หนึ่ง ด้านเชื้อชาติ ด้านที่สอง ด้านศาสนา ด้านที่สาม ด้านความปลอดภัย และด้านที่สี่ ด้านความเจริญค่ะ นักเรียนจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าการตั้งถิ่นฐานของไทย สามารถคิดตามปัจจัยทางภูมิศาสตร์ หรือว่าทางสังคมก็ได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับความพร้อม ความเหมาะสมของแต่ละครอบครัวค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ